ทำไมอยู่ดีๆถึงออกมาพูดเรื่องนี้ไม่ได้มีการเตรียมอะไรกันมาแต่ว่าเบสเขาก็พูดเองมันคงถึงจุดที่ที่สุดนะไม่งั้นลูกคนหนึ่งคงไม่ออกมาพูดในรายการให้เป็นประเด็น
เมาฉ่ำยำบันเทิง
นาทีนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าไม่มีอะไรเดือดและชาวเราจับตาไปกว่าเรื่องราวระหว่างยูทูบเบอร์สาวเบสกับน้องชายโบ๊ทคำสิงห์ที่ออกมาประกาศเลิกยุ่งกับพ่อบาสหรือสมรักคำสิงห์เพราะเหนื่อยที่จะใช้หนี้ให้แล้วล่ะค่ะท่ามกลางกระแสสังคมที่ถาโถมล่าสุดทางบอยเอนเตอร์เทนเผยคลิปจากปากแม่เบสรักวนีไม่เคยสอนให้ลูกเกลียดพ่อพร้อมเล่าหมดเปลือกถึงประเด็นที่มาทำไมสาวเบสถึงออกมาพูดจะเลิกยุ่งกับสมรักคำสิงห์ผู้เป็นพ่อในรายการแฉและทุกวันนี้เบสดูแลพ่อเรื่องอะไรบ้างว่าพี่บอยสอบถามแม่อ้อยอดีตภรรยาสมรักและสอบถามกับคนสนิทครอบครัวนี้สิ่งที่จะเล่าได้คุยกับเบสคุยกับแม่ตลอดหลายปีเบสทำมาหากินด้วยการไลฟ์ขายของไปช่วยรีวิวผลิตภัณฑ์สินค้าต่างๆได้เงินน้อยมากที่จะเอาเงินมาใช้ซื้อของให้ตัวเองส่วนใหญ่จะเก็บเงินช่วยพ่อทุกวันนี้เบสก็เหมือนหัวหน้าครอบครัวดูแลครอบครัวพ่อแม่ได้ถามแม่ว่าทำไมให้ลูกไปช่วยพ่อขนาดนั้นแม่อ้อยบอกว่าแล้วแต่ลูกเลยเงินของลูกการที่เขาดูแลคุณพ่อเป็นสิ่งที่ลูกพึงทำและเราได้ปลูกฝังในครอบครัวเรื่องความกตัญญูถามว่าแล้วไม่บอกหรอว่าหยุดช่วยได้แล้วเพราะคนจะคิดว่าแม่ใส่หัวเบสหยุดช่วยพ่อหรือเปล่าแม่อ้อยบอกว่าไม่เคยสอนลูกสองคนเลยเรื่องการจะดูแลพ่อและแม่ยังภูมิใจด้วยที่ลูกสองคนยังดูแลพ่อแม้พ่อจะมีเรื่องไม่ค่อยจะบวกเท่าไหร่ทุกวันนี้แม่บอกว่าสอนลูกอย่างเดียวเลยไม่ต้องไปดูตัวอย่างไหนดูตัวอย่างคนใกล้ตัวเป็นการสอนที่เข้าใจลูกจริงๆแม่จะพูดเสมอให้ลูกตัดสินใจเองพี่บอยรู้สึกว่าแม่เขาเก่งและแกร่งมากวันที่เคียงข้างกับผู้ชายคนหนึ่งตั้งแต่วันที่เรียนหนังสือกันมาดูแลอุ้มชูในวันที่ไม่มีเงินไม่มีใครเคียงข้างจนได้แชมป์โอลิมปิกโด่งดังจนชีวิตคู่พังลงวันที่ต่อยอดกันมาลูกคือของขวัญที่ดีแม่อ้อยบอกว่าความรักกับสมรักจบไปแล้วแต่สิ่งภูมิใจที่สุดคือการมีลูกสองคนที่กตัญญูมากๆไม่เพียงแค่นั้นนะคะพี่บอยยังบอกว่าเมื่อถามแม่อ้อยทำไมอยู่ดีๆมาพูดเรื่องนี้แม่ก็เล่าว่าไม่ได้มีการเตรียมการอะไรกันมาเบสเขาก็พูดเองสงสารลูกเหมือนกันที่เงินทองที่หามาได้ต้องมาใช้หนี้แทนพ่อพี่บอยคิดเองว่ามันคงถึงจุดที่สุดไม่งั้นลูกคนนึงคงไม่ออกมาพูดในรายการเราคงต้องดูกันต่อเพราะคดีสาวสิบเจ็ดยังอยู่ในกระบวนการเบสก็ยังต้องช่วยพ่อทั้งเรื่องเงินประกันตัวหรือหลังจากนี้จะเกิดอะไรถ้าศาลพิพากษาจำคุกต้องไปนอนเรือนจำก็เป็นหน้าที่ลูกอีกที่ต้องไปดูแลตรงนั้นสิ่งที่ไฮไลท์ที่สุดคือถามว่าเบสกับโบ๊ทเขาตัดขาดพ่อไหมแม่ก็บอกว่าไม่เลยที่ลูกพูดถึงปัญหาที่ลูกเข้าไปช่วยสองเรื่องหนี้ยี่สิบล้านและคดีความขณะเดียวกันรายเดือนการกินอยู่การใช้ชีวิตยังดูแลเหมือนเดิมไม่แปลกที่เวลาไปออกรายการแฉเบสพูดว่ากลัวเหมือนกันคนจะบอกว่าอกตัญญูก่อนจะย้ำด้วยว่าพี่บอยบอกเลยไม่ต้องกลัวสิ่งที่หนูทำเกินคำว่ากตัญญูไปแล้วพี่บอยชื่นชมเบสโบ๊ทและแม่อ้อยที่แกร่งมากไม่เคยสอนให้ลูกเกลียดพ่อค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบสอง ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ